สวัสดีครับอยู่กับช่องผมเพื่อนเราครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมรถไฟกันนะครับโอเคผมไม่ได้กับเพื่อนเลยครับ เอาเอาดูเพื่อนดิดูเพื่อนดิ เอาแล้วคนละคนเอาอะไรของมันอะไรของมันเอาเอาอะไรวะ คุณครับไม่เป็นอะไรของเขา จังเลย แต่เอ้ยนั่งด้วยดี เอ้ยนั่งคนนี้คนเดียวก็ได้ เอาเราเอาผู้ชายเอาผู้ชายเอาผู้ชาย เกมแหลก โอ้ไป ไปเกม อืมเกมแหลก นี่ ไปไปเอาเกมแหลกเอาเกมแหลกเอา เพื่อน เพื่อนเลยไม่ได้กดเลยทำไมเนี่ย ฮะฮะ ไม่ไม่โอ้ มาจนเบอร์เพื่อนนั่งคนเดียวเลย ทุกคนครับ อืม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  บิดบิดเอ้า ได้ บิด เอาเกมแหลกเกมแหลกเอาเกมแหลกเกมแหลก
อะไรหน้ายังเด็กอยู่เลยสามสิบแล้ว
ไปเลยเอา ลูกแมวด้วยอ้า เอาเฮ้ยเป็นคนเตะ เออ สวัสดี สวัสดี อืมน่าเป็นคนเจอกัน มาเพื่อนจิบเป็นเอา ห้ามเมาเลยนะเพื่อน
ไส้กรอกไม่เอาแล้วเหรอ เอาไส้กรอกมา
เอา
ไส้กรอกเอาป่ะ ไม่เอาเหรอ
เนาเดี๋ยวเอาแล้วสิเพื่อน อืออย่า
ไอ้นี่เด็กสุดเลย
อะไรวะเนี่ยเพื่อน ทุกคนครับ ยิ้มเป็นดูยิ้มเป็น ไม่รู้มันขับเร็วอ่ะเอา
อืม
บอกแล้วไง บอกว่าอย่าเอาแรงเอาแรงก็ติดอยู่เนี่ยฮะยิ้มเป็น
ว่าเป็นแตงโม แตงโมเป็นสิบปีแล้วเหรอ
ไป ไป
แตงโมใครวะ
เป็นแตงโมติดหอ
อืม อืมไปเลยไปเลย
อายุครับ
เลย
ปสองมีเจ็ดแปดขวบนะ เจ็ดขวบเขาบอกเจ็ดขวบโอเค
ไม่เอาลูกไส้กรอกเหรอ
เจ็ดขวบโอเคเข้ารอบ
เอาป่ะ
อื
กินไส้กรอกหรือเปล่า
ม
กินแต่ข้าวเหรอลูก
เตรียมตัวแล้วน้องเราด้วย
เอาไปเบานะห้ามเบาเลยนะ
สี่ขวบต่อไปคู่นี้
เอา
คุณกวางนะ
หิ้วกับ
คุณกวาง
เรือ
ส่งรูปเด็กมา
หวานเป็นคนส่งเอง
หวานเป็นคนเลือกนะ
ใช่ค่ะ
นี่เวลาถ่ายรูปเป็นคนที่น่ารักมากครับ
โอ้โห
น่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักไหมอ่ะ
ตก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 
เอ็มซีแฮมเมอร์ดูเอาแว่นเอาแว่นเอาแว่นว่ายน้ำคาดหัวไว้
อืม
ตกรอบเลยค่ะ
น้ำหวานเป็นคนเลือกเหรอ น้ำหวานเป็นคนเลือกโอเคไปเป็นไทยเป็นไทย
ใช่ค่ะ หนูรู้ชะตากรรมแล้วค่ะป๋า
ของน้องน้ำหวานเลือกเองป่ะ
ไอ้น้ำหวานซาซ่าเหรอ
เองจัดเองทุกอย่าง
เออ เป็นแฟนกันไม่รู้ไง
เป็นเด็กผมบอกเลยเป็นเด็กที่น่ารักและนี่คือน้อง น้ำหวานครับ
เนี่ย
ไอ้เด็กสุดเลยค่ะ
นี่นี่นี่น่ารักไหม
สองขวบอ่ะ
กว่าอีกอ่ะ
อย่าบอกว่าขวบเดียวนะ
กว่ากวางนะ
สองขวบ
เขาเลือกเองเขาเลือกเองเขาเลือกเองดู น่ารัก น่ารักมากเลือกรูปมาได้น่ารักมากไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าจะชี้ชะตา
สองขวบ
พี่มันบอกสามหก
ภาพนี้อายุสามสิบหก บ้าบ้าจะไปอายุสามสิบหกได้ไง
โอ้
ไม่น่าเชื่อเลือกรูปที่น่ารักที่สุดของตัวเองมาแล้วภาพนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ย ค่ะ
สองขวบเท่านั้น สองขวบเท่านั้นโอเค
แพ้อีกตกรอบอีก
สองขวบนะครับเพราะฉะนั้นเอาไปยืนท้าย แล้วเป็นคนสุดท้ายด้วยอันนี้คือภาพของตัวเองครับภาพย้อนวัยสามห้าพี่ก็พี่สามห้าพี่ส่งมาลูกสามห้า
เขาโตแล้ว
เนี่ยแถบนี้แถบนี้ทั้งหมดรับรองเข้าเลยอ่ะใช่ไหมล่ะ สีแสด
สี่แสน
เงียบมาก
เงียบมาก ชีวิตนี้หมดแล้ว
โอเคพี่มัมนะฮะส่งภาพมาที่ถือว่าเยอะที่สุดเลยนะครับสามสิบห้าเป็นหัวนะฮะส่วนน้ำหวานสองขวบถือว่าเป็นไทยนะครับหัวท้ายตายก่อนโอเคอีกห้าคนเข้ารอบต่อไปครับสายด่วนชวนตาย
เอาเลยเลย
และก็เป็นคุณหม่ำและคุณน้ำหวานนะครับ ที่ต้องตกรอบไปในเกมภาพย้อนวัย เรียกว่าภาพที่ส่งกันมา หาดูได้ยากกันทุกภาพเลยครับทำให้ตอนนี้มีผู้ผ่านเข้ารอบทั้งหมด ห้า คนได้แก่ คุณกัปตัน คุณกวาง คุณแอนนา คุณผัดไทย และคุณธงธงครับ มาสนุกสนานกันต่อกับเกมที่สามสายด่วนชวนตาย
อยากกินแตงกวา ดาลี อยากกินแตงกวา
แตงกวาไม่มี เขาไม่ให้มา
สมาชิกฟอร์เรนเจอร์เพิ่มมาอีกสองตรงนี้ โอเคเดี๋ยวคุณจะได้อีกสองเกมนี้ครับสายด่วนชวนตาย
เสียดายห้าเจ็ดเก้า
สุดคลาสสิกของหัวท้ายตายก่อนของเรา
เสียดายแทนเลย
นะกติกาง่ายมากครับโทรไปหาเพื่อน มีเวลาสามสิบนาทีนัดหมายกันให้ดี
เดี๋ยวรู้ไหมพี่เลขอะไร
นะบอกให้เพื่อนโทรกลับมาหมายเลขนี้ครับสองสองแปดสามสามสองเก้าหนึ่งห้า
สามสี่เจ็ด ไปอยู่ข้างหน้าเจ็ดสามสี่
วางสายปั๊บเพื่อนใครโทรมาคนแรกตาย เพื่อนใครโทรคนสุดท้ายตายกติกามีแค่นี้เดี๋ยวเราขึ้นหมายเลขไว้ให้ต้องโทรมาเบอร์นี้เท่านั้นนะศูนย์
คะแนนย่อย เหรอ
สอง แปด สาม สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้าบอกเขาดีๆครับอย่าลืมว่าโทรศัพท์ที่เราให้โทรเป็นหมายเลขศูนย์สองเป็นแบบ
ไม่เอาไส้กรอกเหรอเอาไส้กรอกป่ะ
landline เวลาโทรเข้ามาสายชนกันมันจะตัดออกเป็นสายไม่ว่างเพราะนั้นให้เขาโทรมันจะไม่มี
เพื่อน
missed call นะเหมือนหรือจะโทรหาใครครับ
โทรหาพี่มินค่ะ เป็นพี่เลี้ยงค่ะ
พี่มิน
เป็นพี่ที่คอย support เราเรื่องการประกวด
พี่เลี้ยงกองประกวดเงี้ย
ตั้งแต่ประกวดใช่ค่ะประมาณนั้น
เหรอ
คุณต้องท่อง
เอาไส้กรอกหรือเปล่า
กินไปเผ็ดอยู่เนี่ย
โทรหาใครครับ
พิมพ์ค่ะเพราะฉันเป็นคนชอบ
เออ
ไส้กรอกหรือเปล่า
พิมมาดาพิมมาดา
บอกไว้ เอาไม่ฟัง
อ่า อ่า
เป็นคนชอบพิมพ์และเคยค่ะ
เพื่อนร่วมวงค่ะเพื่อนร่วมวงเพื่อนร่วมวงคุณคิดว่าพิมมาดาจะสนใจตรงๆไหมครับ
ไม่สนค่ะ <laughs> ล้อเล่น
เคยมาออกรายการและอยู่ในช่วงนี้ด้วยกัน
สนค่ะ
ครับ
นะ
อยู่ในตอนนี้เลยด้วยกันเลย
ตอนนี้ตอนโทรศัพท์ด้วยกัน
อ่า อ่า
แล้วบอกเขาบอกว่าพิมพ์ถ้าครั้งหน้าพี่มา
เออ
ทุกคนครับทุกคนครับ
แล้วพิมพ์ไม่ได้มาพี่จะโทรหาพิมพ์พิมพ์จะกะเวลาดีๆนะเคยเตรียมกันไว้
เออ
แล้วนางอ่ะ
คิดว่าพิมพ์มานาจะไม่ทำให้หนูผิดหวังเพราะหนูเป็นคนชอบพิมพ์
เพื่อน ไป
เขาเคยเขาเคยมาอยู่ตรงนี้แล้วได้รอบเข้า
ค่ะ
เอา
รอบแจ็คพอตคือคนเรียกขึ้นมา
ค่ะ
เราจะไป
มีของรางวัลอะไรเงี้ยคนสำหรับคนชอบพิมพ์สำหรับคนชอบพิมพ์
ไอ้เพื่อนเราไม่ให้ไปหรอก
ค่ะ
เขาเลือกอันนี้ได้เป็นลูกพิมพ์มานะ อยากฟังลิเก
ว่า
อะเขาเลือกมานี่เหมาะเขามาสำหรับชอบพิมพ์ไหมชอบพิมพ์ ทำไมตัว
เอากว้างดิ
ไม่ให้ไม่เอา
โทรหาใคร
โทรหานุ่นนุ่นดารันเพื่อนเพื่อน
ลุงทองลุงทอง
ไอ้ผู้หญิง
ใช่ค่ะ
เราบอกว่าไม่ให้นั่ง นั่งนั่ง
เอาลูกไม่เอาข้าวก่อน
ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยด้วยกันนะ
ค่ะค่ะ
เร็วเร็วเดี๋ยวมีคนมา
หนูไม่กินไส้กรอกเหรอว่า
เร็วเร็ว
กินแต่ข้าวเหรอ
เร็ว
เดี๋ยวนี้เจอกันเวลาคุยจะคุยนานขึ้นด้วย เพราะว่า ไม่พูดเรื่องซ้ำ
ลืมว่าคุยแล้ว
ค่ะไม่เข้าใจกันสักที ไม่เข้าใจกันสักทีค่ะ
คุณกวางครับ
จะป่าเข้าป่า
โทรหาคนเดิมรอบที่แล้วครับ ให้โอกาสเขาแก้ตัว
ใครอะใครอะ
รอบนี้เขาเรียกว่าไอ้น็อตครับผมผู้จัดการ
อย่าไปไป
รอบที่แล้วเรียกคุณน็อตครับ
ไม่ไม่ขอห้องน้ำอยากกิน
อยู่ในสตูรายการ
อยากกินแตง อยากกินแตงกวา
คุณบ่อยไหม
อะไร
แตงกวา
ไม่มี เขาไม่ให้มา
แป๊บเดียวก็
แล้วกูคิดทำไมมันมีแตงกวา
ไม่มีเมื่อกี้ไหนไม่มีเลย
กูกินไม่เอาปูอัดมา
อ๋อ มันเสียแล้วมันเน่าแล้วตอนตอนกินกินตัวทำไมไม่กินอ่ะ
โอ้แม่
ระวังไฟดูด
เพื่อน
อะไรวะบอกว่าอย่าเล่นเกม
มหาลัยครับ
สนิทไหมสนิทไหม
รอบที่แล้ว
เพื่อนไม่ได้กับเพื่อนแล้ว
เร็วเร็ว
ให้เขาแก้
ประสบความสำเร็จ
ชนะ
นี่นี่
เบื่อเพื่อน
อุ้ยไอ้อุ้ยนี่ว่างแล้วว่าง
เราพวกเราจะบิดเร็ว
เขากะเวลา
โอเคครับมีเวลา สามสิบวินาทีนะฮะ ศูนย์ สอง แปด สาม สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า นัดหมายเวลากันได้ดีๆ พร้อม เริ่มจับเวลาครับ
อืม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 
เริ่มแล้วเริ่มแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนี้นะ
อืม ตามลูกอ่ะ
ฮัลโหลพิม
จดเบอร์
นู่น
หายใจก่อน
เออสักสักสัก
อ้าว
เออกะเวลานะกะเวลานะ
เร็วมีสามสิบวิเอง
ขึ้นมาดิไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ไม่ให้
เบอร์นี้นะคะ
อ่ะเอาเอาว่า
ใช่ต้องโทรย้ำๆนะเพราะว่า
เดินเดินเล่นสัก
เออแล้วเดี๋ยวพอวางแล้วขึ้นก็กะเวลา เอาไว้เอารอบนะเดี๋ยวเอาโบนัสไปแบ่ง ศูนย์สองแปดสามสามโอเคโอเค
เอาเกมมาทุกคนครับเกมมาทุกคน
พี่อู๊ดไม่เอานะ
โทรซ้ำนะคะ แค่นี้นะแม่
อืม
เอาเอาพี่เขารอบนะ
อืม
พี่เป็นคนชอบพิม
คุณครับคุณหยิบผมโดนในเพื่อนแกล้งไป
โอเคผมผมเอา
ดูเวลาดิโอ้โหเพื่อนเอาเกมบาย
เป็นไงผลงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้หูไม่
เขาทำอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่
ไม่ทราบค่ะไม่รู้หูไม่ดีหรือคลื่นไม่ดี
น้อง
แต่ผมบอกคนที่ไม่น่าเป็นห่วงน่าจะเป็นกวาง
ทำไมครับ
ก็ดูเขาโทรเสร็จแล้วยังไม่หมดเวลาเลยเรียบร้อยแล้วอ่ะ
คราวที่แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้